เหล่าคำองค์ที่สามนะครับ เจ้าพ่อธรรมลังกานะครับเจ้าเจ็ดตนนะครับลำเป็นองค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายคือเจ้าพ่อปู่อินสมนะครับ ลำเป็นองค์ที่ห้านะครับ เอาสุมาที่องค์ที่สามเจ้าหลวงอุ่นคำนะครับ สุมานะครับ ตกหล่นไปเด้อเจ้าหลวงอุ่นคำนะครับ เป็นองค์ที่สามนะครับเจ้าหลวงอุ่นคำนะครับ องค์พ่ออยู่ที่ไหนนะครับเตรียมตัวด้วยเนอะ นะครับ สิบนิ้วนะครับขออนุญาตแม่พระธรณีนะครับสิบหกจันฟ้าสิบห้าจันดินสิบสี่จันบาดาลนะครับจงมาเป็นสักขีพยานนะครับในการลำดาบลำแลวนะครับถวายขัน ครูของเจ้าคำพิโลนะครับพร้อมด้วยเจ้าใจดำก็ดีนะครับพ่อ อ่า อ่าครับผมเจ้าใจดำองค์เดียวเนาะ อ่า ใจดำแต่ใจดีใช่ไหมพ่ออ่า แน่นพ่อนะครับ อ่าใจดำใจดีนะครับ อ่าถ้าบ่มีน้ำเมาก็ดักดักไว้ก่อน อย่าไปฮือทีหลัง <laughs> เอ้าสำหรับ องค์ที่หนึ่งเจ้าพ่อผาสูง ครับฝ่ายโคนะครับ ตำหนักสงฆ์ ประสักลำพูน เริ่มถวายขันครูเป็นองค์แรกนะครับ ตามยกของครูบาอาจารย์นะครับจะได้แข่งได้กล้าทาง ดาบนะครับอย่างแววนะครับในวันนี้นะครับก็เสริมบารมีนะครูบาอาจารย์ร้อยแปดพันฤาษีนะครับ จะได้มาอยู่ในขอบในขันนะครับได้แข็งได้แกร่งอย่างดาบอย่างแววนะครับ อาจจะขอเชิญท่านองค์ ขอเชิญนะครับ วันนี้ก็ที่ไปครับนะ ขอเถอะ มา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  โอ้ องค์แรกนะครับเจ้าพ่อผาสูง ครับ เอาไว้เป็นองค์แรกอันนี้เจ้าพ่อครูนะตอนนี้เจ้าพ่อครูของพ่อไข่แดงนะพ่อเนาะ เป็นภาษาเนาะเรื่องของอนุญาตนะพ่อเนาะ อ่า อ่า เอาเอา เอาละครับ อย่างนี้เจ้าพ่อผาสูงนะครับ อ่าเราไม่ใส่เขานะครับ นะครับเลยนะครับ พื้นที่เลยนะครับ เกิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เสียเหมือนกันนะครับ เสียโต้เสียแทงโต้แทงตั้งโต้ตั้งเอาเลยป้า เอา ครับยอดยอดยอดครับ ขอให้แก่ตายที่แหลมนะครับเป็นบ้านเป็นเรือเลยนะครับ อ่า